หลังจากที่ผ่านความลำบากยากเย็นมาด้วยกันก็หลายครั้งหลายหน ล่าสุด ทุกคนก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดจากไฟป่าที่โหมกระหน่ำจนเนื้อตัวแทบสุก และยังไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้านั้นจะต้องเจอกับอุปสรรคหนักหนาอะไรกันอีกบ้าง ก็คงต้องลุ้นและเอาใจช่วยกับคนทั้งห้ากันต่อไป เชิญรับฟังกันต่อได้เลยครับ กับไพรมืดตอนที่ 12 กลุ่มควันไฟที่ปกคลุมท้องฟ้าจนมืดมัวนานนับชั่วโมง เริ่มค่อยๆจางหายไปทีละน้อย จนเมื่อพลบค่ำดวงอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขาไปแล้ว ท้องฟ้าก็ส่งประกายเรืองรองออกมาให้เห็นอยู่ครู่หนึ่ง แสงแดดสุดท้ายส่องผ่านกลุ่มเมฆเป็นแฉกพุ่งพาดท้องฟ้า แล้วไม่นานความมืดก็ค่อยโรยตัวลงปกคลุม ในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็ตกอยู่ในความมืดมิดของราตรีกาล แม้จะมืดจนมองอะไรไม่เห็น แต่พรานแพรก็ยังพาคณะออกเดินมุ่งหน้าเข้าหาทิวเขาต่อไป หลังพื้นหินหายร้อนจากไฟป่า การเดินทางจึงเป็นไปได้ง่ายขึ้น เพื่อประหยัดถ่านไฟฉาย พรานแพรจึงฉายไฟนานๆครั้งเมื่อมีก้อนหินตะคุ่มอยู่ นอกนั้นก็อาศัยแสงดาวรางๆบนท้องฟ้า เดินไปบนขี้เถ้าด่างดำของทุ่งหญ้า อากาศที่ร้อนจนตัวแทบสุกเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา กลับกันราวหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะขณะนี้มันเย็นยะเยือก ลมเย็นโชยมาจากเทือกเขาไม่ขาดระยะ ทำให้การเดินทางเป็นไปได้อย่างไม่ลำบากนัก มีอยู่อย่างเดียวที่รบกวนจิตใจและร่างกาย คือยังหาน้ำดื่มไม่ได้สักหยด น้ำที่มีติดก้นกาของหลวงพ่อ ก็แบ่งกันจิบคนละนิดคนละหน่อยจนหมดเกลี้ยง โชคดีที่ก่อนมืดจนมองอะไรไม่เห็น พรานแพรเจอซากชะมดและเม่นอีก2ตัว มันหนีไม่ทันโดนไฟเผาจนตัวเกรียม จึงเป็นอาหารป่าที่เหมือนฟ้าประทาน ไม่ต้องหาไม่ต้องเตรียม เพียงแต่ทุกคนยังไม่อยากกินตอนนี้เพราะต้องหาแหล่งน้ำให้ได้เสียก่อน แม้อากาศจะเย็นสบายทางเดินก็ไม่ลำบาก ทั้งยังไม่ต้องเกรงกลัวสัตว์ร้ายเหมือนที่ผ่านมา ถ้าไม่ทรมานจากความหิวน้ำเสียอย่าง ต้องถือว่าเป็นการเดินทางที่สบายที่สุด นับตั้งแต่วันแรกเป็นต้นมา 2 ทุ่มกว่าไปแล้ว การเดินทางก็ยังผ่านไปบนพื้นหิน ปกคลุมไปด้วยขี้เถ้าเหมือนเดิม แม้จะไม่ร้อน แต่ความหิวน้ำที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้ทุกคนหมดแรงอีกครั้ง สุระกัดฟันทนก้าวขาตามกลุ่มไปได้สักพัก ก็รู้ว่าไปไม่ไหว จึงร้องบอกพลานแพร จวนถึงชายป่าหรือยังพรานแพ ผมไปไม่ไหวแล้ว ว่าแล้วก็ทรุดลงนั่งอย่างสิ้นเรี่ยวแรง พรานแพจำเป็นต้องหยุด ทุกคนจึงทรุดลงนั่งพักขาเหมือนกัน เพราะต่างก็เหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลียไม่ต่างกัน พรชัยเอ่ยปากกับพรานแพว่า ใครพอจะมีแรงเดิน ลองเดินหาแหล่งน้ำดูสิ นี่ก็ใกล้เชิงเขาเต็มทีแล้ว ชัดเห็นดีด้วยกับความคิดนี้ จึงชวนพรานแพออกเดินส่องไฟไปในความมืด ทั้งสองแยกกันเดินไปคนละทาง เห็นแสงไฟฉายวูบวาบห่างออกไปเรื่อยๆ ขณะที่สองหนุ่มกับหลวงพ่อคงนั่งบีบนวดขากันเงียบๆในความมืด เบื้องบนท้องฟ้ามืดมีดาวพราวพร่างเต็มแผ่นฟ้ากว้าง ดาวตกวูบวาบเป็นระยะ เกือบ20 นาทีต่อมาแสงไฟฉายจึงวูบวาบกลับมา ไม่เจออะไรเลย พื้นมีแต่แผ่นหิน ชัดเอ่ยปากอย่างอ่อนล้า ผมว่าอีกไม่ไกลก็จะถึงชายดงแล้วครับ จะกินเนื้อรองท้องก่อนหรือจะทนเดินอีกนิดดี พรานแพถาม หลวงพ่อคงนั่งนิ่งเงียบมาตลอด ท่านเอ่ยขึ้นเบาๆ อาตมาว่าเดินไปอีกนิดดีกว่า พวกเรายังไม่ถึงตาจนหรอก อย่างไรเสีย ก่อนเที่ยงคืน เราจะต้องได้น้ำและที่พักดีๆแน่นอน คำพูดของหลวงพ่อเหมือนยาบำรุงกำลังชั้นดี สุระเอ่ยเสียงแหบแห้งออกมาว่า นี่มัน3 ทุ่ม ก่อนเที่ยงคืน อาจไม่เกิน2 ชั่วโมง ยังไงก็ไม่ตายแน่เรา แต่ตอนนี้คอมันจะเป็นผงอยู่แล้ว ทำยังไงดี ก็พวกโยมยังมีเหล้าเหลืออีกไม่ใช่หรือ จิบพอแก้คอแห้งได้นี่นะ สิ้นคำของหลวงพ่อ ทุกคนนึกขึ้นมาได้ว่า บรั่นดีที่เตรียมกันมายังเหลืออยู่ทุกคน ตอนหิวน้ำทุกคนก็นึกแต่น้ำไม่มีใครนึกถึงเหล้าสักนิด สุระรีบล้วงเป้หลังงัดกระติกเล็กออกมาเปิดจุกทันที ปัดโธ่ พวกเรานี่มันโง่สิ้นดี ทำไมไม่มีใครคิดถึงเหล้ากันสักคน ต้องให้หลวงพ่อเตือน อายท่านไหมล่ะ พูดจบก็ยกฝากระติกขึ้นดื่มด้วยมือสั่นระริก ทุกคนยกเว้นหลวงพ่อคงกระทำอาการเดียวกัน ชัดอดเตือนสุระไม่ได้ จิบพอให้ชุ่มคออย่าซดเข้าไปมาก ท้องว่างๆอย่างนี้นายจะเมาไม่รู้เรื่อง สองฝาเท่านั้นแหละนาเฮ้ยโล่งอก หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยไหมล่ะ สงสารหลวงพ่อ ท่านก็หิวน้ำเหมือนเรา สุระหันไปมองหลวงพ่อด้วยความเห็นใจ พระธุดงค์ชราล้วงหยิบอะไรออกมาจากในย่าม ใส่ปากอมแล้วบอกว่า ไม่ต้องห่วงอาตมาหรอก แค่มะขามป้อมเม็ดเดียวนี่ก็พอแล้ว จริงของท่าน หลวงพ่อรอบคอบดีจริงๆ พวกเราเดินป่าเตรียมกันแต่เหล้า ไม่มีใครคิดถึงสมุนไพรง่ายๆกันเลย มะขามป้อมนี่เป็นทั้งยาขับลม อุดมด้วยวิตามินซี แก้หิวน้ำได้อย่างวิเศษ ชัดบอก เมื่อได้บรันดีเข้าไปคนละนิด จิตใจที่ห่อเหี่ยวก็คึกคักขึ้นมาทันที แข้งขาที่เมื่อยล้าเหมือนจะก้าวไม่ออก รู้สึกเลือดลมมันแล่นพล่าน พร้อมจะเดินขึ้นมาได้อย่างประหลาด พรานแพรเห็นว่าทุกคนอาการดีขึ้นแล้ว จึงบอกว่า แข็งใจเดินกันอีกนิดเถอะครับ ผมว่าเราใกล้เข้าไปทุกทีแล้ว ผมได้กลิ่นน้ำและกลิ่นป่าอยู่ไม่ห่าง ทุกคนเชื่อในประสาทสัมผัสอันเป็นเยี่ยมของพรานเฒ่าอยู่แล้ว จึงพากันลุกขึ้นออกเดินตามไปอย่างมีความหวัง แล้วก็จริงดังคำของพรานแพร ครึ่งชั่วโมงต่อมาทุกคนก็ได้กลิ่นป่า มันมีทั้งกลิ่นต้นสาบเสือ กลิ่นหญ้า กลิ่นหอมของดอกเอื้องป่า และกลิ่นโคลน ซึ่งต้องมาจากแหล่งน้ำแน่นอน พรชัยอดออกปากชมพรานแพรไม่ได้ เมื่อฉายไฟกราดขึ้นไปบนเนินเบื้องหน้า แล้วเห็นหมู่ไม้ขึ้นเป็นทิวแน่นทึบ ต้องเชื่อเลยว่า จมูกพรานแพรนี่ยอดเยี่ยมจริงๆ บอกได้กลิ่นป่ากลิ่นน้ำ แล้วก็จริงด้วย รู้ได้ไง ห่างตั้ง5 กิโลได้มั้ง หลวงพ่อคงได้ฟังก็บอกว่า อย่างนี้แหละ พรานถึงไม่ได้เป็นกันได้ทุกคน ยิ่งพรานชั้นดีมีฝีมือยิ่งเป็นยาก ส่วนพวกไม่เก่งจริง หรือพรานขี้เขียวหาไม่ยาก เป็นยังไงครับ พรานขี้เขียว สุระสงสัย ก็เรียกตัวเองว่าเป็นพราน แต่ไม่มีฝีไม้ลายมืออะไร เข้าป่าหลายวัน ล่าสัตว์อะไรก็ไม่ได้ อดเข้าก็ต้องหาใบไม้กิน กินมากๆเข้าขี้มันก็เขียวสิ สามหนุ่มได้ฟังแล้วอดหัวเราะไม่ได้ พรชัยบอกว่า แหม หลวงพ่อเข้าใจเรียก พวกเรานี้จะเข้าลักษณะพรานขี้เขียวไหมเนี่ย เดินป่าอดน้ำแทบตาย บรันดีมีเป็นกระติกดันลืมเสียเนี่ย อย่างนี้ต้องปล่อยให้อดเสียให้เข็ด พรานแพฉายไฟออกหน้า แสงไฟปะทะไม้ยืนต้นสูงๆที่เปลือกยังมีรอยไฟไหม้เกรียม แต่ลึกเข้าไปอีกนิด ป่าก็เขียวสด บอกให้รู้ว่าไฟป่าหมดฤทธิ์ไปแล้ว ชัดเห็นต้นไม้ใบเขียวแล้วร้องออกมาด้วยความดีใจ เฮ้อ รอดตายแล้วเรา กว่าจะผ่านทุ่งนรกมาได้ เหมือนตกนรกทั้งเป็นดีๆนี่เอง พรานแพฉายไฟเดินนำไปในแนวป่ามืดครึ้ม กลิ่นดอกไม้ใบหญ้าในป่าใหญ่หอมบริสุทธิ์ชุ่มฉ่ำชื่นใจ เสียงรีดริ่งเรไรที่เป็นสัญลักษณ์ของป่าแว่วมาจากรอบทิศ แล้วไม่นานพรานแพก็ค้นพบลำธารจนพบ แกรีบพาเดินตรงไปที่ลานหินริมลำน้ำสายเล็กๆที่มีสายน้ำใสแจ๋ว ไหลระริกมาจากในป่าทึบเบื้องหน้า ทุกคนรีบตรงเข้าไปวักน้ำใสเย็นขึ้นดื่มอย่างหิวกระหาย เสร็จแล้วก็วักขึ้นล้างหน้าล้างตาที่มอมแมมไปด้วยฝุ่นและขี้เถ้า พอได้น้ำเย็นจัดเข้าไป ดูเหมือนความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจะมาลายหายไปกับสายน้ำทันที สุระดื่มน้ำจนอิ่ม วักขึ้นลูบผมแล้วตบต้นคอด้วยความสดชื่น เฮ้อชื่นใจจริงๆ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลย ได้น้ำเข้าไปชักหิวข้าวแล้วสิ พรานแพว่องไวอยู่แล้ว พอดื่มน้ำล้างหน้าเสร็จก็ไปหาฟืนมาก่อไฟเตรียมหุงข้าวทันที ไม่ทันไรกองไฟก็ลุกสว่างจ้าในราวป่า บนก้อนเส้าหม้อข้าวเริ่มจะเดือดส่งกลิ่นหอมฉุย สุรักกับพรชัยช่วยกันขึงผ้าพลาสติก ระหว่างต้นข่อยกับมะไฟป่า เสร็จแล้วจึงกางมุ้งไว้พร้อม ชัดรู้สึกสงสารหลวงพ่อคงที่สุด เหนื่อยก็เหนื่อยมาด้วยกันแก่ก็แก่มากกว่าใครทั้งหมด แถมอาหารก็ฉันเพียงมื้อเดียว ท่านเดินตามคณะมาได้ตลอดไม่เคยมีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อได้กลิ่นข้าวเดือดส่งกลิ่นหอม จึงบอกพรานแพให้รินน้ำข้าวไว้ด้วย ได้น้ำข้าวร้อนๆมาแล้ว ชัดเติมน้ำตาลและเกลือลงไปเล็กน้อย นำเข้าไปถวายหลวงพ่อที่ปักกลดเสร็จแล้ว ท่านนั่งบีบนวดขาอยู่หน้ากลด นิมนต์ครับหลวงพ่อ วันนี้ใช้แรงมากเหลือเกิน น้ำนี่คงช่วยได้เยอะทีเดียว ขอบใจโยม เรื่องอาหารไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับอาตมา เมื่อจิตเรานิ่ง ร่างกายก็ไม่เผาผลาญเกินความจำเป็น อาตมากินเพื่อประทังชีวิต ไม่เคยสนใจในรสชาติ ความอยากจึงไม่มี อาตมาเคยอดมาแล้ว ขนาด3 วัน 5 วันนี่ยังอยู่ได้ โอ้โห หลวงพ่อเก่งจริงๆผมเห็นด้วยครับ คนเราที่มันลำบากอยู่ทุกวันนี้ก็เรื่องบริโภคทั้งนั้น ถ้าไม่ต้องกินเสียอย่าง ชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอีกต่อไป กิเลสมันคงมีจุดเริ่มมาจากปากท้องทั้งนั้น ใช่ไหมครับหลวงพ่อ ถูกต้องทีเดียวโยม กินมากย่อยมากเผาผลาญมาก ความคิดก็ฟุ้งซ่าน นำมาซึ่งกิเลสอีกหลายอย่าง ทั้งโลภะโทสะโมหะและกามะ เราตัดเรื่องกินได้เสียอย่างไอ้อย่างอื่นก็จะเบาลง พระพุทธเจ้าท่านถึงได้บัญญัติให้พระละอาหารมื้อค่ำเสีย ยิ่งตัดให้เหลือมื้อเดียว ภาระยิ่งลดลง และกิเลสก็จะลดลงไปอีก ชัดนั่งคุยกับหลวงพ่อจนพรานแพร้องเรียกให้กินข้าว นับเป็นอาหารค่ำที่ดึกที่สุดตั้งแต่เข้าป่ามา แต่ทุกคนก็มีความสบายอกสบายใจกันดี พรชัยกับสุระถือโอกาสอาบน้ำในลำห้วยเสียเลย เพราะเลอะเทอะฝุ่นขี้เถ้าและเหงื่อมาจนเหนียวไปทั้งตัว ข้าวสวยร้อนๆหอมฉุย กับข้าวมีทั้งเนื้อเม่นย่างและชะมดผัดพริก จึงเจริญอาหารกันเต็มที่ กินกันไปคุยกันไปอย่างมีความสุข พรานแพให้ความมั่นใจว่า บริเวณนี้เป็นชายป่า ต่อกับทุ่งหญ้าที่ไฟเพิ่งไหม้ไปหมาดๆดังนั้นจึงไม่มีอันตรายจากสัตว์ร้ายแน่นอน กินข้าวเสร็จ ทุกคนเตรียมเข้ามุ้งนอน เพราะวันนี้เป็นการเดินทางที่ทรหดที่สุดนับตั้งแต่เริ่มเข้าป่าเป็นต้นมา ใครจะอยู่ยามเป็นเวรแรก ชัดร้องถามก่อนที่เพื่อนจะเข้ามุ้งนอนหมด ไม่ต้องหรอกครับคืนนี้ แถวนี้ป่าเพิ่งถูกไฟไหม้ไม่กี่ชั่วโมง ไม่มีสัตว์ร้ายเข้ามาแน่ พรานแพยืนยัน เอา ถ้าพรานแพแน่ใจอย่างนั้นก็ดี นอนก็นอนกัน แต่อย่าลืมปืนต้องพร้อมข้างตัว ชัดลากฟืนมาใส่เข้าไปในกองไฟอีกหลายท่อน อย่างน้อยก็ยังมั่นใจว่าไฟคงไม่มอดหมดจนกว่าจะเช้า เมื่อเห็นว่าอบอุ่นปลอดภัยดีแล้ว จึงมุดเข้ามุ้งตามคนอื่น และไม่ช้าก็หลับไปอย่างรวดเร็ว เสียงนกกาและไก่ป่าร้องปลุกตั้งแต่ฟ้าเริ่มสาง หมอกปกคลุมท้องฟ้าเป็นฝ้ามัว กลิ่นควันไฟยังลอยเจือจางอยู่ทั่วไป พรานแพคว้าปืนลูกซองออกไปหายิงไก่ป่ามากิน บอกว่ากินเนื้อหมูเนื้อเม่นมาหลายวันชักเบื่อ อยู่ทางนี้ก็หุงข้าวเตรียมไว้เผื่อมื้อกลางวันด้วย ไม่ช้าเสียงปืนลูกซองก็ลั่นขึ้นไม่ไกลนัก คนอยู่ทางนี้นึกถึงไก่ป่าอ้วนพีอย่างดีใจ เสียงปืนลั่นขึ้นอีกนัด แล้วไม่นาน พรานแพก็เดินหิ้วไก่ป่ากลับมา ได้ตั้ง3ตัวเชียวหรือ ได้ยินเสียงแค่2นัดเอง พรชัยยิ้มอย่างดีใจ นัดแรกได้2ตัวเลย ไอ้โต้งกำลังป้อตัวเมียพอดี พรานแพโยนไก่ลงกับพื้นแล้วนั่งลงเตรียมถอนขน ผมไปเจอเรื่องแปลกมาด้วยครับ เป็นอะไรใครทายถูกไหม สามหนุ่มมองหน้ากัน ชัดหัวเราะแล้วถามขึ้นว่า ไปเจออะไรมา สัตว์ประหลาด หรือต้นไม้พิสดาร หรือคนป่ามีเขาอยู่บนหัว ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ต้นไม้ แล้วก็ไม่ใช่คนป่า แต่ผมเจอคนเมืองครับ คำพูดของพรานแพรทำเอาทุกคนสะดุ้ง สุระหันไปคาดคั้นทันที อะไรนะ พรานแพรไปเจอคนเข้าหรือ ใครกัน แล้วทำไมไม่พามาพูดคุยให้รู้เรื่อง เปล่าครับ ผมไม่ได้เจอคน แต่ผมเจอรอยเท้าครับ รอยรองเท้าเดินป่าอย่างดี ผู้ชายกับผู้หญิงครับ เป็นไปได้อย่างไรกัน เราฝ่าฟันกันมาแทบจะเอาตัวไม่รอด ป่าก็โหดแสนโหด ไม่รู้ว่าฝั่งไทยหรือฝั่งพม่าด้วยซ้ำ จะมีใครเข้ามาได้ พรชัยไม่ยอมเชื่อ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วไปดูกันครับ ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน แล้วมีอยู่แค่2คน จะบุกเข้ามายังไงไหว พรานแพเตรียมย่างไก่ป่าที่ถอนขนและล้างน้ำในลำห้วยเสร็จแล้ว เมื่อนำอาหารไปถวายหลวงพ่อคง ชัดเรียนถามท่านว่า พรานแพบอกว่าเจอรอยเท้าคนครับ เป็นคนเมือง ผู้หญิงคน ผู้ชายคน มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ หลวงพ่อยิ้ม แล้วตอบสีหน้าเรียบๆเหมือนไม่ได้แปลกใจแต่อย่างใด อาตมารู้แล้วว่าจะต้องเจอกันไม่ช้าก็เร็ว เหลือ2คนเองหรือ คนหนึ่งก็หนักมากนะ ต่อไปจะเป็นภาระของเราละ แต่ไม่เป็นไร ท่านพูดแล้วจ้องหน้าพรชัย มันจะเป็นภาระของโยมละทีนี้ สุขสุขทุกทุก ตามกรรมของแต่ละคน ทำไมถึงผมคนเดียวล่ะครับหลวงพ่อ พรชัยหน้าตื่น ก็มาด้วยกันตั้ง4คน ทำไมหลวงพ่อถึงว่าจะเป็นภาระของผมคนเดียวล่ะครับ เอาเถอะ ไม่นานก็รู้เอง รีบกินข้าวกันเสียเถอะ เราจะต้องรีบไปช่วยเขา ช้าไปอาจจะไม่ทันการ หลวงพ่อตัดบท แล้วก้มลงฉันข้าวเงียบๆทำให้ทุกคนพากันก้มกราบ แล้วแยกออกมากินข้าวกันด้วยความตื่นเต้น ในใจล้วนกระหายใคร่รู้ว่า คนแปลกหน้าที่จะพบเป็นใครมาจากไหน โดยเฉพาะพรชัยยิ่งกระวนกระวายมากกว่าเพื่อน เมื่อเรียบร้อยจากอาหารแล้ว ขบวนผจญภัยก็ออกเดินทางอีกครั้ง พรานแพนำลิ้วไปทางต้นน้ำผ่านไปบนป่าชื้นที่มีไม้ตะเคียนและแดงต้นสูงใหญ่ปกคลุมร่มคลึ้ม ไม้พื้นล่างพวกกลุ่มน้ำข่อยหวายและกล้วยป่าสลับกับเฟิร์นบอนค่อนข้างรกเรื้อ ไม่นานพรานแพก็หยุด ชี้ให้ทุกคนดูรอยบนพื้นดินอ่อนริมน้ำ ทุกคนรุมดูด้วยความสนใจ มันเป็นรอยรองเท้าเดินป่าจริงอย่างว่า รอยหนึ่งเป็นรองเท้าแบบคอมแบทขนาดใหญ่ แต่ลักษณะที่เดินเหมือนคนป่วย หรือได้รับบาดเจ็บอะไรมาสักอย่าง เพราะการก้าวสั้นยาวไม่เท่ากัน บางรอยก็เหมือนจะมีคนพยุงหรือลากไป และที่ปะปนอยู่ด้วย คือรอยรองเท้าผ้าใบยี่ห้อดีของผู้หญิง ดูแล้วแทนที่ผู้ชายจะคอยประคองผู้หญิง แต่รอยที่เห็น มันเหมือนผู้หญิงเป็นฝ่ายประคองมากกว่า ลองดูให้ทั่วสิมีรอยคนอื่นอีกหรือเปล่า ชัดบอกแล้วเดินวนไปมา รอยมันเหมือนเมื่อวานนี้เองใช่ไหมพรานแพ สุระถาม ใช่ครับ อย่างมากก็เมื่อวานตอนเช้า ก่อนเราเข้ามาไม่เกิน1 วัน ถ้างั้นก็ยังคงไปไม่ไกล ช่วยดูสิมีรอยอื่นอีกหรือเปล่า พรานแพมองไปรอบตัว พรชัยมีอาการตื่นเต้นกว่าใครรีบบอกว่า ไม่มี มีแค่สองคนนี้เท่านั้น ตามไปดูเถอะเผื่อมีอะไรที่เราจะช่วยได้มั่ง พรานแพแกะรอยนำหน้าไปทันที ผ่านไปบนป่าที่สูงขึ้นไปจากชายน้ำ เหมือนกับว่า คนทั้งสองลงมาหาน้ำกิน เสร็จแล้วก็กลับขึ้นไปป่าบนอีก ยิ่งเดินไป รอยเท้าใหญ่ของผู้ชายก็แสดงอาการป่วยให้เห็นชัดยิ่งขึ้น มันทั้งปัดเป๋ และลากไปเหมือนคนกำลังหมดแรง มีรอยนั่งพักอีก2 ครั้ง และหลักฐานอีกสิ่งหนึ่งก็ยิ่งทำให้ทุกคนตื่นเต้น มีคนบาดเจ็บจริงๆด้วย ไม่รู้โดนอะไรมา มีกันแค่2 คน ถ้าจะแย่แน่ๆ ทุกคนคาดว่าจะต้องพบคนแปลกหน้าไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งข้างหน้า แต่เดินกันมาได้ชั่วโมงกว่าแล้ว ยังไม่มีทีท่าว่าจะใกล้เข้าไปสักที พรานแพให้ข้อสังเกตว่า ไม่รู้บังเอิญหรือเปล่า ที่คนทั้งสองมุ่งหน้าไปทิศทางเดียวกับที่ทั้งคณะจะไปพอดี ทำให้ชัดคิดถึงรถจิ๊บที่พังอยู่ในหุบเขาตั้งแต่วันก่อนขึ้นมาทันที เป็นไปได้สูงทีเดียวที่คนพวกนี้คือคนที่มาพร้อมกับรถจิ๊บในเหวนั่น ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง คนกลุ่มนี้ก็ต้องเดินป่าเก่งมาก และเดินกันคนละเส้นทางกับคณะของเขา เพราะไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้เห็นก่อนหน้านี้เลย ร่องรอยของคนที่ล่วงหน้าไปชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มีรอยนั่งพักถี่ขึ้น บอกให้รู้ว่าสภาพของผู้เดินทางแย่ลงทุกที แล้วในที่สุด พรานแพที่เดินออกหน้าก็ร้องขึ้นว่า เจอรอยก่อไฟแล้วครับ พวกนั้นพักนอนกันที่นี่เมื่อคืนนี้เอง สิ้นเสียงของพรานแพ สามหนุ่มรีบวิ่งขึ้นไปดูด้วยความตื่นเต้นพร้อมกันอย่างรวดเร็ว